รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีพี่น้องนักโขกหมากรุกทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นำแต้ม เอ ไอ มาฝากทุกท่านกันอีกแล้วครับวันนี้ ขาว เอ ไอ แดงผู้เล่น PlayOK เอาละไปดูแต้มบุกสุดคมในกระดานนี้พร้อมๆกันเลยครับ ดูว่าจะมีไอเดียบุกที่น่าศึกษาแค่ไหนครับสำหรับคู่นี้ จังหวะนี้เคลียร์ริม โอ้โห หุบเลย ถ้ามาทรงนี้ บุกด้วยเบี้ยคู่ริม อ่ะ ใจเย็นไว้ก่อน เอ ไอ กินตัดเลยครับ ซัด เอ ไอ ก่อนเลย เอาละ เอ ไอ บอกอย่าให้เครื่องผมร้อนนะผู้เล่น PlayOK เม็ดซ้าย ใช้ม้าเทียมสำหรับ เอ ไอ เราก็เทียมเหมือนกัน พร้อมละสำหรับฝั่งขาว แดงก็พร้อมเหมือนกัน อ่า เดินขุนตรงกันซะด้วย เอาละ เอ ไอ เปิดแต้มนี้ เอ๊ย ยังไงเรือแต้มนี้มีพิรุธไม่สนครับ จังหวะนี้เทียมเรือปีกซ้าย เอ ไอ จับเรือซ้อนเลย จะทำอะไรเนี่ย เอ ไอ อ่า เดินขุนดูเชิงแล้ว แล้วเดินขุนดูเชิงเหมือนกัน เหลี่ยม เอ ไอ นี่มันร้ายจริงๆ เอาละ บุกกลางกระดาน ดูเชิง เติมโคน เอาละ กลางกระดานน่าจะหลายหลายศพครับ เปิดริมก่อนเลย เอ ไอ ยันสกัด เอาละ เปิดศึกเซนเตอร์ จะแหกด่านเข้าไปยังไงเนี่ย เอ ไอ ยังเหนียวอยู่ครับ โอ้โห เม็ดทะลวงฟัน โอ้โหโคนทะลวงฟันเอาสิโอ้โห มาโดดหลบครับ โดดเป็นกบเลยม้าแดงอ่ะขาวก็โดดมาเหมือนกัน จังหวะนี้ครับผมเตะเจาะยาง อ่าวัดความแข็งแรงของช่วงล่าง เอ ไอ หน่อย กินเลยครับ โอ้โห โคนเทียมเซ็นเตอร์ จังหวะนี้ชักโคนกลับมาช่วย ทะลวงเข้าไป เอาละครับซัดกันนัวเลยทางเรือเปิด จังหวะนี้จับโคนดันเข้าไป เรือหมอนวดได้ใช้งาน โอ้โหจังหวะนี้จับม้าครับ หมุนมานี่ ยังไงดีเนี่ยถ้าเราเป็น เอ ไอ โอ้โหโดนสูตรลุกจนเข้าไปเอาครับ เอ ไอ จับเรือครับผม มัดโคนไว้ก่อนเอาละเชื่อว่า เอฟ ซี เอ ไอ น่าจะเห็นแต้มครับ ทำไงดีหมากแดงโอ้โหช็อตนี้ เลือกที่จะเดินโคน ไล่เรือ อย่างนี้เจ็บปวดไหมเนี่ย โอ้โหก็ไม่น่ารอดครับจังหวะนี้ไอ้จับเรือครับผม กอดม้าไว้เลย โอ้โหไม่ไหวครับเป็นตาเดินที่สำคัญครับโอ้โหติดติดติด หลังติดเรือ ก็ยอมครับสำหรับผู้เล่น PlayOK ยกธงขาว ขอมอบตัว เอ ไอ ไปณตำแหน่งนี้เลยครับทุกท่านก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางและก็ความสนุกบันเทิงกัน ต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านครับและขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ ชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ เป็นแฟนพันธุ์แท้กดติดตามเจอกันในกระดานหน้าครับสหายนักโขกทุกท่าน